เรื่องบางเรื่องอาจยากกว่าจะไปถึง
Pin's just front right, so this is a good angle to come in from.
แต่เพราะมันยากไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นตอนที่จินคิดว่าไม่อยากแพ้อีกแล้ว ตั้งแต่นั้นจินก็แค่ทำ แต่บางครั้งแค่ทำอาจไม่พอ
Gene, it's time to change.
ถ้าอยากไปให้ถึงเป้าหมาย จินต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวงสวิง ลองวิธีใหม่ๆ ทำสิ่งที่ยากขึ้นไปพร้อมกับทีม อาจไม่เห็นผลทันที แต่จินเชื่อ ทุกนาทีที่ทำคือการเข้าใกล้ความเป็นไปได้ จินเชื่อว่าทุกเป้าหมายเป็นไปได้ เหมือนที่จินเชื่อว่าโลกของเราจะดีขึ้น มาร่วมมือเร่งทำไปด้วยกัน
S C G Passion for Better.